จากกระแสหลายๆกระแสนะครับเช่น พระแท้ต้องขายได้พระแท้จะต้องเป็นที่นิยมเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปไม่ใช่แค่แท้เฉพาะคนใดคนหนึ่ง แต่ ไม่เคยมีใครพูดว่าพระแท้ แท้ที่องค์พระ ต้องดูอย่างไรครับ สอนให้ดูเนื้อหาและมวลสาร รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ผ่านกาลเวลา ไม่ใช่ให้ดูตำหนิ เพราะตำหนินั้นไม่สามารถที่จะเหมือนกันทุกองค์นะครับเพราะการสร้างพระในสมัยโบราณนั้นไม่มีเครื่องจักรนะครับใช้ฝีมือของมนุษย์ซึ่งแต่ละบล็อกแต่ละแม่พิมพ์ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกันหรอกครับถ้ามีตำหนิที่เหมือนกันเป็นพระโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ขอให้สมาชิกทุกคนโชคดีอัปเดตพระเครื่องเมืองไทย ติดตามชมผมไว้นะครับสวัสดีครับ